ครับผม นี่ขั้นตอนวิธีการปรุงนะครับ วิธีการปรุง นี่น้ำปลาร้า นิดนึง ชูชีพนิดนึง ผงนัว ผงนัว ผงชูรสนั่นแหละ แล้วก็ข้าวคั่วครับ คั่วแล้วเมื่อวาน เมื่อก่อน หน้าคนปรุงแหม เป็นตาบ่แซ่บนำมันผู้ปรุงนี่บ่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะครับ ใส่ข้าวคั่ว นี่ เขาเอิ้นอิหยังก่อเฮ้ย อ๋อ ครับผม ครับผม อะไร ผู้กวนก็กวนเว้ย อย่าเพิ่งกวนพ่อเด้อลูกหลานเด้อ แม่เฮ็ดกับข้าวก่อน พริกป่น
แล้วมาถ่ายใหม่ไป ตัดออกไป บอกคุณว่าถ่ายใหม่
ครับ เกลือนะครับ สำคัญคือเกลือ เกลือ น้ำปลาร้า บักนาวนะครับ พริกป่น ข้าวคั่ว แล้วก็หัวหอมแดงซอย ใบมะกรูดนะครับ ขาดแต่ผักชีหอมอย่างเดียว เพราะว่าร้านค้าบ่มีขายนะครับ นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้ คนๆ หน้าตาผู้คน แต่แซ่บนำผู้คนนี่แหละ เอายิ้มแน่ เห็นแล้วกินแซ่บแล้ว เห็นหน้าสิให้กินแซ่บขนาดนี้เนี่ย เป็นยังไง มันเป็นไงเธอ โอ้ สวยจัง น้ำปลานิดๆ ครับ มีดมอีกต่างหาก <laughs> มีดม มีดมครับ ลาบหนูนะครับ เขาเอิ้นลาบ เขาเอิ้นอิหยังก่อ ก้อย เอาอะไร เอาหยัง มีด บักนาวครับ บ่พอครับ สงสัยบ่พอ บอกว่าปาดได้เปียงเดียว เขาก็ปาดเปียงเดียวนั่นแหละ ระวังมือนะ โอ้ย อีคิว
ไปนำพ่อครับ
โอ้ ไปนำพ่อครับ โอ้ นั่งนำพ่อครับ เอานั่งลง นั่งลงครับ แม่กำลังนั่นนะ ของเราแคบๆ เนาะ โอ้ย มันคืออยู่เฮือนเฮาล่ะ
เปียวอะ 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 แม่ แม่ครับ
แม่ครับ แม่คนลาบอยู่ครับ โอเคครับ
ครูแม่เอ
เนาะ ครูแม่เอในแม่เอ มันครูแม่เอเด้อลูก
ครูแม่เอ ครูแม่เอ
เออ แม่คนลาบอยู่ครับ โอ้ หาซิมได้บัดนี้
เขาก็กินครับ กินครับ
ครับผม พ่อ wut กินครับ
เขากินครับ
จะเป็นปากปลาแดกเนาะลูกพี่เนาะ
เขากิน ให้พ่อเขากินครับ
<laughs> ให้พ่อกินครับ อื้อหือ
เขากินข้าว
เฮ็ดเป็นตาแซ่บกว่านั้นเด้อ
เขากินข้าว
คือบ่แซ่บคือจั่งใด เอาความจริง
เขาก็กินข้าว
แต่มันไม่เผ็ด
เขาเรียกกาแฟ
ครับ กาแฟโอ้กาแฟกาแฟแม่ไว้ให้แม่นะลูกเด้อแม่กินกาแฟมื้ออื่นเด้อ
เขียวเดียว
ครับผม
ไปไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่
เป็นคิวเป็นคิว
แล้วก็กินกับมะเขือ
ปักเกียร์ไปไป
มะเขือกินกับมะเขือเด้อ
ตามปักเกียร์ เป็น
นี่เฮ็ดหน้าจั่งซั้นน่ะ มันอิหยัง
แม่ แม่
เอาล่ะลุกขึ้นลูกเวลาลุกขึ้นลูก สวัสดีครับโอ้ย อ้าวถึงขั้นตอนซีมครับบัดนี้ เด้อ
ชื่ออหย่างของตัว
อื้อหือ
จ้า
พอเลย นัดเดียว อื้อหือ แซ่บครับ เรียบร้อย โอ้ตักครับตักเสิร์ฟครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้ อ้าวลุกขึ้นลุกนะลุกขึ้นลูกโอ้ยอุตส่าห์กินข้าวเด้อบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟครับ โอ้ผักมาแล้วผักมาแล้วครับมาเลย ครับผมโอ้แม่ล้างผักให้อย่างดีครับโอ้ เอากองเชียร์เวลากินข้าวแล้วมาลูกโอเคครับมาเลยมาเลยพอกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อลาลุกขึ้นลูกข้าวเหนียวครับ ประวัติศาสตร์เลย จากคุณแม่นะครับ
ครับเอาไว้
มาซิมกินให้เบิ่งได้เฮ้ย กินแซ่บๆได้ไหม เบิ่งครับนี่ครับข้าวเหนียว
เยอะๆ
คุยครับคุยเด้อ ขออนุญาตคำใหญ่ๆ เอาถือให้จักบาทเลย มึงเด้อ อุ้ย
ไอ
ปุ่นเพิ่นหนึ่ง ลากินไม่หรอกลูก
กินไม่ได้
เอาละครับแซ่บๆเหมือนกันเด้อ
กินไม่ได้ กินไม่ได้